ชายคนนี้ฉลาดขนาดไหนถึงทำให้ทั้งโลกหมุนตามความคิดของเขาได้ นี่คือมาร์ก ซักเคอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้ง Meta ชายที่จะได้เงินในทุกครั้งที่เราเปิดเข้าไปไถหน้าฟีด หรือแม้แต่หยุดดูคลิปนี้บน Facebook หรือ Instagram เงินก็จะไหลเข้ากระเป๋าเขาทันทีค่ะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้มาร์ก ซักเคอร์เบิร์กกลายเป็นเจ้าพ่อแห่งโลกโซเชียลมีเดีย ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เขาเกิดและเติบโตมาในครอบครัวที่เพียบพร้อม คุณพ่อเป็นทันตแพทย์ คุณแม่เป็นจิตแพทย์ และทุกคนก็เต็มใจที่จะสนับสนุนเขาให้เข้าวงการเทคโนโลยีตั้งแต่ยังเด็ก จนได้เข้าเรียนที่ฮาร์วาร์ด และในปี สองพันสาม เขาก็ได้พัฒนา FaceMash เว็บเปรียบเทียบรูปนักศึกษาที่แม้จะถูกปิดเพราะเรื่องจริยธรรม แต่แนวคิดนี้ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของ Facebook โดยในปี สองพันสี่ เขาและเพื่อนๆได้ร่วมกันก่อตั้ง The Facebook เพื่อใช้เป็นเครือข่ายสำหรับนักศึกษา ก่อนที่จะขยายไปทั่วโลกในปี สองพันหก ในฐานะ Facebook ที่ทุกคนรู้จักกันค่ะ Meta หรือ Facebook แม้จะไม่ได้คิดเงินผู้ใช้ แต่ทำเงินจากโฆษณาได้มหาศาล โดยแบรนด์จะยอมจ่ายเงินเพื่อให้โฆษณาไปถึงกลุ่มเป้าหมาย ซึ่ง Meta ใช้ข้อมูลพฤติกรรมของผู้ใช้จำนวนกว่า สามพัน ล้านคน ในการช่วยให้แบรนด์ยิงแอดได้ตรงจุด นอกจาก Facebook แล้ว Meta ยังได้เข้าซื้อ Instagram WhatsApp และล่าสุดสร้างเทรดขึ้นมาเพื่อเสริมอาณาจักร แถมยังลงทุนมหาศาลในด้าน เอ ไอ และ Big Data เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้ ทำให้แพลตฟอร์มนี้กลายเป็นขุมทรัพย์ข้อมูลสำหรับนักโฆษณา และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ MarkZuckerberg ที่ถือหุ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ Meta กลายเป็นมหาเศรษฐีติดอันดับ top three ของโลก โดยทรัพย์สินกว่า สองแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปด ล้านล้านบาทเลยค่ะ